โซเชียลงงหนัก เอ็มมี่ แม็กซิม โพสต์พ่อของลูกคือน้องเสือ วันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม เพจที่ใช้ชื่อว่าคุยแซ่บโชว์ได้โพสต์ข้อความที่เอาหลายคนถึงกับงงหนักมาก โดยได้ระบุว่า เอ๊ะอะอะไรนะ ยังไงนะ เมื่อเอมมี่อมลวรรณได้โพสต์รูปกับครอบครัวเสกโลโซ พร้อมแคปชั่นชวนสงสัย แฮชแท็กเอมมี่ก็รักเสือเหมือนที่พ่อกับแม่รักค่ะ ล่าสุดชีเอมมี่ก็ทำเอาชาวเน็ตงงเป็นไก่ตาแตกอีกครั้ง เมื่อโพสต์ภาพพร้อมครอบครัวเสกโลโซ ผ่านไอจีส่วนตัวพร้อมข้อความสุดกำกวม ขอบพระคุณพ่อแม่กับที่มั่นใจในตัวหนูนะคะ สัญญาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แฮชแท็กเอมมี่ก็รักเสือเหมือนที่พ่อกับแม่รักค่ะ แฮชแท็กพวกเรารักครอบครัวโลโซ แฮชแท็กเอมมี่แม็กซิม ทำเอาแฟนคลับต่างสงสัยและคอมเมนต์คาดเดาไปต่างๆนานาว่า น้องเสือลูกชายสุดหล่อของเสกโลโซมีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่กับชีเอมมี่ จากนั้นก็ได้มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ว่าสรุปเอมมี่แฟนเสือ ลูกคือลูกเสือยินดีด้วยค่ะ คุณเอมมี่น่ารัก แต่อย่างไรก็ตามคงต้องรอให้ออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ